ก็เหตุผลการเมืองอย่างที่ทุกท่านน่าจะพอทราบกันอยู่ละค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราไม่ยอมรับเขานะคะก็ต้องผลักดันสาวฮาเนี่ย ออกไปอยู่ประเทศที่สามค่ะซึ่งน่าเศร้ามากเลยหนุ่มสิงห์ไม่สามารถตามไปได้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนไทยแล้วที่สำคัญนะคะหนุ่มสิงห์เนี่ยเป็นคนที่รักเมืองมุกดาหารมากๆเขาไม่ยอมทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนไปแต่จำจะต้องให้คนรักไปมีอนาคตที่ดีขึ้นก็เลยทำให้เขาต้องแยกจากกันทั้งที่รักกันจนเหมือนตายแทนกันได้เลยล่ะค่ะ แต่สุดท้ายเลยนะคะหนุ่มสิงห์อ่ะถึงเขาจะแยกจากสาวฮาไปนะคะ เขาไม่มีคนอื่นเลยค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความรักสุดแสนโรแมนติกของหนุ่มสิงห์และสาวฮานะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่มาร่วมกันฟังนะคะขอบพระคุณค่ะ
ความรักของคุณตาสิงห์กับคุณยายฮาของผม ปัจจุบันกลายเป็นนิทานรักโรแมนติก มันช่างเป็นกลยุทธ์ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจผ่านนิทาน เล่าขานผ่านกาลเวลามาตั้งนาน มันอาจจะถูกแต่งเติม หรือดัดแปลงไปบ้าง แต่แก่นแท้ของมัน ยังคงอยู่ แก่นแท้ที่ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยมีความหมาย ทำให้ผมภูมิใจที่มีรากเหง้าเป็นคนไทย ได้เกิดความประทับใจเมืองมุกดาหาร ได้มิตรภาพที่ดีของเพื่อนต่างถิ่น หรือแม้กระทั่งน้ำใจที่อบอุ่น ของชาวพื้นเมือง และความงดงามของธรรมชาติที่ใครได้มาเยือน แล้วไม่มีวันจะลบเลือนออกจากใจได้
มุกดาหาร พาไปท่องเที่ยวมุกดาหาร มุกดาหาร มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร พาไปท่องเที่ยวมุกดาหาร มุกดาหาร มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร ของแซ่บๆมีเต็มมุกดาหาร พาไป
และแน่นอนครับ อีกไม่นาน ผมจะกลับมาเยือนมุกดาหาร อีกครั้ง